ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆแล้วนะคะสำหรับความพยายามเข้าควบคุมตัวสารวัตรคลั่งที่ก่อเหตุยิงบริเวณบ้านของตัวเองเมื่อวานนี้ ซึ่งผ่านมาจนถึงขณะนี้นะคะตำรวจก็ยังคงกันพื้นที่แล้วก็ปิดล้อมอย่างต่อเนื่องค่ะใช้ยุทธวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการยิงแก๊สน้ำตาไปกว่า ยี่สิบ ลูก หรือแม้กระทั่งการร้องเพลงกล่อมเพื่อสร้างความสบายใจสร้างความผ่อนคลายเพื่อหวังว่าเจ้าตัวจะยอมเข้ามอบตัวนะคะแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เป็นผลค่ะ ความคืบหน้าเหตุสารวัตรการคุ้มคลั่งกราดยิงบริเวณบ้านพักย่านสายไหมหลังชุดปฏิบัติการสันติบาลประสานโรงพยาบาลตำรวจมารับตัวไปรักษาอาการป่วยจิตเวชและเครียดจากปัญหาชีวิตตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะจนถึงขณะนี้ปฏิบัติการต่างๆก็ยังไม่ได้ผลค่ะล่าสุดพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าตลอดระยะเวลาที่เจ้าหน้าที่พยายามกดดันและเจรจาเพื่อเข้าควบคุมตัวนั้นได้ประเมินสถานการณ์ตลอดเวลาเบื้องต้นยังมีความสุ่มเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวผู้ปฏิบัติหน้าที่และผู้ก่อเหตุเพราะว่ายังมีเครื่องกระสุนปืนที่พร้อมจะตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ได้อย่างต่อเนื่องค่ะโดยขณะนี้นะคะสามารถเปิดพื้นที่ในการควบคุมได้มากขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่เห็นตัวผู้ก่อเหตุโดยสามารถกดดันให้อยู่ในบริเวณชั้นสองของห้องพักได้แล้วซึ่งเป็นผลมาจากการใช้โดรนบินเข้าไปตรวจการด้านในค่ะ แต่จนถึงขณะนี้นะคะก็ยังมีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่ายจึงไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในการใช้ยุทธวิธีจู่โจมซึ่งต้องประเมินว่าอาการป่วยของผู้ก่อเหตุจะต้องใช้วิธีใดหากประเมินแล้วจำเป็นต้องใช้กระสุนจริงเจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะปฏิบัติงานทันทีส่วนการเจรจาสื่อสารนั้นไม่สามารถที่จะสื่อสารแบบคนปกติทั่วไปได้ค่ะ ส่วนยุทธวิธีที่ให้เพื่อนร่วมงานมาร้องเพลงให้ฟังและมีการจู่โจมควบคู่ไปด้วยนั้นเป็นวิธีที่ดึงดูดความสนใจแต่หลังจากทำแล้วทางผู้ก่อเหตุก็ยังมีการตอบโต้จึงจำเป็นต้องถอนกำลังมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยก่อนสำหรับอาวุธที่ผู้ก่อเหตุใช้นั้นนะคะเบื้องต้นสามารถยืนยันได้แล้วว่าเป็นชนิดลูกโม่ที่ใช้ตอบโต้นะคะนอกจากนี้ยังมีเสียงปืนคล้ายระบบออโตเมติกสังเกตได้จากเสียงปืนที่ดังอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นปืนชนิดใดค่ะ ล่าสุดทางผบตรนะคะได้ลงพื้นที่มาควบคุมสถานการณ์ด้วยตัวเองแล้วก็บอกด้วยว่าอยากจะพูดคุยกับสารวัตรคลั่งด้วยตัวเองนะคะเพื่อที่จะ พูดจาเจรจาแล้วก็พยายามจะทำให้เขาเข้ามอบตัวและยุติเหตุการณ์ให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ